วิดีโอการต่อสู้นี้ ฉันจะเป็นคนเผยแพร่มันสู่สาธารณะเอง ช่างเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดจริงๆ ต้องแบ่งปันให้ทุกคนในหลงตู้ได้ดูแล้วล่ะเฮ้ย นี่คือความรุ่งเรืองของแผนกสื่อสารมวลชนของพวกเราโย่ เฮ้ย มาลงมือลงคลิปกันเถอะเฮ้ยเราเป็นสิ่งที่มีคุณภาพโอ้ เฮ้ยยังไม่รีบกดดูอีกงั้นเหรอมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยทำไมคลิปนี้ถึงมีคนดูเยอะเรื่อยๆวะโอ้สุดยอด เฮ้ยอันดับหนึ่งแบบ real time งั้นเหรอต้องใช่เขาแน่ๆเลยเฮ้ยนี่มันวิดีโอหรือ stream หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยมันเป็นใครวะไอเวนนั่นนะ เฮ้เฮ้เฮ้วิดีโอการกวาดล้างสนามรบดาวอังคารมาแล้วนะไปไปไปดูเร็วทุกคน เฮ้ยจริงจริงงั้นเหรอ เฮ้ย หลงตู่นิวเป็นคนอัปเดตเลยนะเฮ้ยมาเร็วมาเร็วมาดูกันดีกว่าไอ้มีชื่อบอกไว้หรือเปล่าล่ะเอ้ยน่าตื่นเต้นมากเลยนะคนคนนี้เป็นใครกัน หอหญิงวิทยาลัยหลงตู้ นี่เกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยกำลังบันทึกเสียง เฮ้อข้างนอกนี่ตื่นเต้นอะไรกันนักหนาเนี่ย ปัจจุบัน อะวันนี้ฉัน เอ้ยนี่โอ้เขาแข็งแกร่งมากเลยสุดยอดมาดูนี่เร็วเอ้ยเรื่องจริงกันเหรอเนี่ยเขาเป็นใครกัน จะตะโกนอะไรกันนักหนาหนวกหูชะมัดเลยฉันกำลังบันทึกเสียงไม่ได้ยินสักที เฮ้ใจเย็นๆก่อนสิหัวหน้าห้องฉันมีอะไรดีๆบางอย่างอยากให้เธอดูสักหน่อยนะ เฮ้ยฉันคิดว่าความสนใจของเราจะต่างกันนะ ไม่นี่มันเป็นความสนใจของเราสองคน ใหญ่จริงๆเลยนะ ฉันไม่อยากดูเดี๋ยวเธอเห็นเธอเองก็จะฟินแน่นอนฉันรับรองได้เลย กลยุทธ์บุกสนามดาวอังคารระดับ S ฉันรู้ว่าเคลียร์ผ่านระดับ S นั้นแต่การที่ไม่เปิดเผยตัวตนนี่มันไม่น่าเชื่อเลยนะไม่มันกำลังจะเริ่มต้น การตอบสนองนี่น่าเหลือเชื่อเลยนะ ความเร็วและความเข้าใจในสิ่งรอบตัวนั้น ความสง่างามที่น่าสยดสยองนั่นกับการกล้าเล่นกับความเจ็บปวดระดับ 100% เขาแทบไม่สนใจกับอาการบาดเจ็บเลย เขาเป็นคนที่พวกไร้ความรู้สึกเจ็บงั้นเหรอ ฉันรู้ดีว่าการบาดเจ็บจะส่งผลในเส้นประสาทความเจ็บปวดทำให้ปฏิกิริยาการตอบสนองของเราจะลดลง มันไม่น่าจะเป็นไปไม่ได้นะที่เขาไม่รู้สึกแบบนั้นนะ การฝึกแบบไหนกันที่เพิ่มขีดจำกัดความสามารถในการควบคุมตัวเองนะ หากพูดจริงๆแล้วก็การมีเขาอยู่ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวในการแข่งขัน EM เรียกว่าเป็นเสือหมอบมังกรซ่อนเร้นก็ได้ ดวงตามังกรไร้ขอบเขตนั้นตอนสุดท้ายอย่างกับว่าไม่มีสิ่งใดที่หยุดยั้งเขาเอาไว้ได้ ถ้าฉันเป็นคู่ต่อสู้เขา ฉันคงเดาได้เลยละว่าไม่กล้าสู้แน่นอน ฉันหวังว่าจะไม่ได้เจอคนคนนี้ในต้นเกมการแข่งขัน EM นะ ฮะ โอ้พระเจ้าดูนี่สิ เขาช่างเป็นลูกผู้ชายตัวจริงเลย เฮ้ย ของเขา ข้าเขายอมจำนนแล้วก็ช่างเป็นผู้ชายที่สมบูรณ์แบบแน่นอน ดวงตาคู่นั้นน่าทึ่งจริงๆเลย ผู้ชายคนนี้มีหน้าตายังไงกันนะ วิทยาลัยเขตอเมริกา เฮ้ย มีการกวาดล้างของพวกวิทยาลัยหลงตู้ออกมาแล้วงั้นเหรอ เฮ้ย ดูเร็วดูเร็วดูเร็ว โอ้ ฉันไม่คิดเลยนะว่าชีวิตนี้จะสามารถเรียนรู้ทักษะดีได้นะ ไอ้ มันทำได้จริงๆงั้นเหรอเนี่ย มีคนเทพแบบนี้ได้ยังไงกัน ไอ้ ตอนแรกก็คิดว่ามันเองก็เป็นแค่การปั่นกระแสก็เท่านั้น ไม่คิดเลยนะว่ามันจะเป็นเรื่องจริงนะ หอพักมาโค เฮ้ย มาโค วิดีโอย้ายไปที่เว็บบอร์ดของโรงเรียนสาขาหลักแล้ว เฮ้ย คลิปนี้ต้องเป็นข่าวดังแน่นอนในสัปดาห์นี้หลายเท่า เฮ้ย เยี่ยมไปเลยอย่างนี้การบ้านของเราก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้ว วันรุ่งขึ้น ก็แค่ผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้ EM ไม่กี่คน ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่หยุดเลยกันเหรอ มันจะรบกวนการดูสาวของฉันไปถึงเมื่อไหร่กันเนี่ย เฮ้ย ปรมาจารย์นิรนามนั่นนะ หรือว่าจะมาสู้กับเรือนร่างของคริสเตน่าได้นะ เขามีเสียงแบบ ชู่ชี่ชานใช่หรือเปล่าล่ะ หรือมีหน้าอกแบบหลิวหมิงลีไหมล่ะ โอ้โหย เอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ คิดถึงแล้วจมูกไหล โอ้ย ไม่ใช่ดิ กำเดาไหล ไม่ได้ ฉันต้องการเอาไว้ วันนี้เป็นวันสำคัญของเจ้าอ้วนคนนี้ ปุ๊บเปิดไอเทม โปสเตอร์การ์ตูนแบบครบชุด ฟิกเกอร์รุ่น Limited Edition แบนเนอร์ที่เจ้าอ้วนทำเอง อุปกรณ์เชียร์แบบครบเซต งานแจกลายเซ็นของหลิวหมิงหลี ฉันกำลังจะไปเอาช่า นี่นายทำอะไรนะ ถ้าฉันชวนเขาไปกินข้าวในตอนนี้ เชื่อได้เลยว่าเขาคงต้องหมกตัวอยู่ในห้องทุกสัปดาห์แน่นอน เฮ้อเขาชอบมาบ้านฉันเพื่อทานอาหารอร่อยๆจางวู่ชื่อ ไปกินข้าวบ้านฉันหรือเปล่าล่ะ นี่ฉันชอบแน่นอน ฉันอยากไปกินอาหารอร่อยๆนะ เออแน่นอนสิ นายไปหรือเปล่าล่ะ เห็นว่าบ้านเด็กกำพร้าน่ะอาหารแย่มากเลยนะ ไปไปไปฉันน่ะไม่ได้กินของอร่อยๆมานานแล้วล่ะ เออเฮ้ยนี่มาบ้านของฉันสิ มากินปลาหยุดตุ๋ยดีกว่านะ ฮะ ปลาหยุดตุ๋ยเหรอ หลังจากนั้นไม่ว่าจะไปที่ไหน เขาเองก็มักตามฉันไปเสมอ จนกระทั่งเข้าร่วมกับกองทัพ คืนนี้ไปไหนงั้นเหรอ จะมากินข้าวบ้านฉันหรือเปล่าล่ะ ฮ่าพี่ฝัง พี่ว่าตอนนี้ฉันดูโอเคหรือเปล่าล่ะ วันนี้น่ะเป็นวันสำคัญของผมเลยนะ ผมรอคอยเกือบมานาน2 เดือนแล้วล่ะ เออจะไปไล่ตามเทพธิดาของนายอีกแล้วสินะ หรือถ้าฉันทำนายเป็นว่ามันคงจะเป็นเรื่องจริงจังสินะ เออเหมือนกับที่ฉันสามารถไปสารภาพรักแม้ว่าจะถูกปฏิเสธ แต่อย่างน้อยมันเองก็เป็นประสบการณ์ เอ้ยกี่ปีมาแล้วที่ทุ่มเทมากหนักขนาดนี้ ลืมมันไปเถอะ ผมก็แค่อยากจะมองเธอเงียบๆ แค่ชอบนะ ไม่จำเป็นต้องเอามาครอบครองก็ได้ เฮ้องั้นก็แล้วแต่นายเลย ช่วงนี้ฉันต้องฝึกหนัก อย่าลืมล่ะว่าใครที่ได้น้อยกว่า800แต้มต้องซักถุงเท้า1 เดือนนะ ฮะ ฝึกอย่างหนักเลยงั้นเหรอ นี่พี่ตั้งใจกวนผมให้กูโมโหอยู่ใช่หรือเปล่า ฉันกลับบ้านเลยละ กินข้าวเย็นด้วยนะ อย่าลืมน้ำใสไหลล่าต่อหน้าเทพธิดาของนายด้วยล่ะ ฮะ หอมมากเลย นี่กลิ่นปลาอยู่ตุ๋ยนี่นะ โอ้ เอา นี่กลับมาแล้วกันเหรอ โอ้ เจ้าเปียก ลูกนี่สายตาไม่เหลวเลยนะ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ สวยมากเลยละ เหมือนแม่สมัยเด็กๆเลยละ ฮะ ผู้หญิงงั้นเหรอ เฮ้ นี่แม่แต่งหน้าด้วยงั้นเหรอ วันนี้เกิดอะไรขึ้น งั้นผมขอไปหุงข้าวก่อนดีกว่า ก่อนที่แม่จะโกรธ เฮ้ย มีแขกมากันเหรอ พี่ชายดูนี่สิ สวัสดีตอนเย็น เพื่อนร่วมชั้น โม่เฟิง โจจื้อเฉินงั้นเหรอทำไมเธอถึงมาอยู่ที่บ้านของฉันได้ล่ะ โม่เสี่ยวชิงต้องเป็นพ่อใหญ่เด็กนี่แน่นอน ชีวิตก่อนหน้านี้โจจือเฉิงไม่เคยมาที่บ้านของฉันเลยสักครั้งดูเหมือนว่าจะเป็นเพราะ ทฤษฎีผีเสื้อปีกหักในโค้ดที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เดี๋ยวผมแจกไว้ ฉันหวังว่ามันจะพัดพาเอาเอเลี่ยนนั้นออกไปด้วยก็ดีนะ โจจือฉิงและเสี่ยวชิงเรียกได้เลยว่าเป็นคนประเภทเดียวกันพวกเธอนั้นเป็นอัจฉริยะทั้งคู่ เด็กทั้งสองคนนี้กลายเป็นเพื่อนร่วมชั้นกันทำให้แม้แต่ฉันนั้นก็คุ้นเคยกับโจจือฉิงไปด้วย คือว่า คุณไม่ต้อนรับฉันงั้นเหรอม่อเฟิง ใช่ที่ไหนกันล่ะเทพธิดามาเยือนต่อหน้าผมทั้งทีผมเองก็ยินดีสิ นี่ยาก็ล่อนไปให้มากล่ะล้างมือเตรียมกินข้าวได้แล้ว ฮ่าดูเด็กคนนี้สิมีบางอย่างเปลี่ยนไปมากเลยนะมีทั้งความรู้สึกที่คุ้นเคยและความรู้สึกที่ไม่คุ้นเคย รับทราบแม่ พูดกันว่าโรงเรียนเตรียมทหารเป็นที่ที่ไว้ฝึกเด็กคนนี้ให้ดีจริงๆเลยนะดูใจเย็นขึ้นมามากเลยไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เขาจะขยันมากกว่านี้ได้ยังไงกัน พ่อเดี๋ยวผมจะช่วยเองนะวันนี้ผมจะแสดงฝีมือให้เอง เฮ้พี่ชายละอายใจหน่อยสิฝีมือห่วยแตกแบบพี่นะมีแต่จะทำให้โจจือฉิงตกใจเอาเปล่าๆนะ โม่เสี่ยวชิง พูดถึงตัวเองหรือเปล่านะ แม่แม่ดูสิพี่รังแกหนูอีกแล้ว มาแล้วผมมาแล้วส่งมาให้ผมเลย โอ้ฝีมือไม่เหลวเลยนะ พ่อลองชิมดูสิ โอ้อร่อยมากใกล้เคียงกับรสชาติที่พ่อทำเลยละ ดูเหมือนว่าโรงเรียนเตรียมทหารก็ไม่เลวเหมือนกันนะโอ้ในที่สุดเขาเองก็รู้จักพึ่งพาตัวเองสักที นี่เป็นโอกาสที่ดีเลยนะที่จะได้ฝึกฝีมือทักษะการทำอาหารนะการทำอาหารของฉันนะที่ฝึกมาจากดาวอังคารนะก็ถือว่ายังพอมีประโยชน์อยู่บ้าง โอ้วันนี้มาดื่มกันหน่อยดีกว่า มาแล้วครับอาหารมาแล้ว อ๋อตะเกียบตะเกียบ โอ้น่ากินมากเลย นี่ลองกินดูนี่สิตอนที่มันร้อนๆน่ะรสชาติดีมากเลยละ ขอบคุณ สุภาพและยังรู้จักรักษาระยะห่างเทคนิคนี้ถือว่าฉลาดไม่เบาเลยนะพี่ชายของฉันสามารถควบคุมบรรลุถึงระดับนี้ได้ยังไงกัน อันนี้กำลังร้อนดีอยู่เลยนะ เนื้อเองก็ไม่เหนียว ฮ่า อิ่มแล้ว ทักษะการทำอาหารของลูกชายของฉันถือว่าพัฒนาขึ้นมากเลยนะ ม่อเฟิงถ้ามีเวลาอีกสัก2-3 วัน ฉันอยากจะให้นายสอนฉันหน่อยนะ สัก2-3 เมนู หลังจากนี้ก็เป็นแขกบ้านของเราบ่อยๆสิ พ่อกับแม่จะขอออกไปเดินเล่นย่อยอาหารหน่อยนะ เดี๋ยวผมกับเสี่ยวชิงจะจัดการที่เหลือเองครับ รูปลักษณ์ภายนอกถือว่าไม่เลว แถมยังดูสุภาพเรียบร้อย ฉันได้ยินมาว่าเธอเป็นหัวหน้าชั้นเรียนด้วยนะ ควรจะดีนะ หากได้ผู้หญิงคนนี้มาทั้งมีความสามารถและสวยแบบนี้มาให้กับโม่เฟิงนะ นี่พวกเธอน่ะอยากกินแอปเปิลกันหรือเปล่านะฮะฉันกินรบกวนด้วยนะ หนูไม่กินกันละกัน เพื่อนหนูตามตัวแล้วนะ งั้นหนูขอกลับห้องก่อนกันละกันนะ พวกพี่ค่อยๆกินกันไปก็แล้วกัน พูดเลยนะ เฮ้อฉันรู้ดีนะว่าโจจือฉิงน่ะไม่ใช่อีกครึ่งชีวิตของฉัน ถึงแม้ว่าเธอจะสวยมากก็ตามทีเถอะ ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นคนสวยมากก็ตามเถอะ และแม้ว่าตอนนี้ฉันจะสามารถเข้าใกล้เธอได้มากขึ้นแล้ว แต่ฉันเองก็ไม่สามารถถูกความโดดเด่นของเธอล่อลวงได้อีกแล้วละ ตอนนี้น่ะควรจะมุ่งเน้นไปกับการแก้ไขเรื่องราวต่างๆ เพื่อเปลี่ยนการรุกรานของพวกต่างดาว นี่แอปเปิลขอบคุณ โหแปลกใจไหมที่ฉันน่ะอยู่ที่นี่นะ ไม่กี่วันก่อนเขามาสารภาพฉันหมดเปลือกต่อหน้าฉัน ผ่านไม่กี่วันเขาเองก็ช่วยแสดงละครต่อหน้าวิลเลียมด้วย ฮ่ารู้สึกเหมือนกับว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมโดยสิ้นเชิงเลยนะ แม้ว่าวันนี้ที่ฉันจะมาที่นี่ก็เป็นเพราะเสี่ยวชิงพูดถึงเรื่องในการใช้พี่ชายของเธอเป็นโล่ก็ตาม แต่เมื่อนึกถึง ว่าการแสดงก่อนหน้านี้ที่เขาทำต่อหน้าวิลเลียมแล้ว ทำไมรู้สึกเหมือนกับว่าฉันกำลังถูกล่อลวงเลยล่ะ ไม่หรอกคุณกับเสี่ยวชิงน่ะเป็นเพื่อนกันนะ เป็นเรื่องปกติที่จะมาแวะเที่ยวเล่นที่นี่นะ พ่อแม่ของผมนะอาจจะเข้าใจผิดอะไรบางอย่าง แต่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายกับพวกเขาให้เข้าใจเอง ไม่เป็นไร คุณลุงกับคุณป้าก็น่ารักดี ฉันชอบพวกเขามากเลยละ ฮ่าฮ่าคุณน่ะไม่จำเป็นต้องเกรงใจหรอกชุบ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 ปอกแอปเปิลแบบ The Matrix เฮ้ มีดเล่มนี้ ความหนาและเปลือกของแอปเปิลก็ถือว่าดีเลย สิ่งนี้อาศัยแค่ทักษะเพียวๆงั้นเหรอ ไม่สามารถทำได้ง่ายๆแน่นอน โอ้รสชาติดีจริงๆเลยนะ คิดถึงสมัยตอนที่อยู่บนดาวอังคารจริงๆเลย แม้แต่นกที่ยังไม่ได้อึมาสัก2-3 ปี พูดไม่ถึงเลยละแอปเปิลนี่มีให้กินแบบนี้ถือว่าดีเลยละ วันนี้ที่จริงที่ฉันมาในครั้งนี้ ก็เพื่อขอความช่วยเหลือจากนาย ในเมื่อมาจนถึงจุดนี้แล้วคงมีแต่พูดออกไปเท่านั้น เอ๊ะคงไม่ใช่อยากให้ผมไปทำงานพาร์ทไทม์เป็นเกราะกำบังให้กับคุณหรอกนะ ถือว่าเป็นการขอร้องก็แล้วกัน ยังไงฉันกับเสี่ยวชิงก็เป็นเพื่อนกันนะ แถมเรายังเป็นเพื่อนร่วมชั้นอีก ช่วยกันหน่อยได้หรือเปล่าล่ะ หากคุณมีเงื่อนไขอะไรที่ฉันยอมรับได้ ฉันจะตกลงการแข่ง EM ครั้งนี้ มันสำคัญกับฉันมากเลย เออ รับได้แน่งั้นเหรอ เอ๊ะ
I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Profit, spitting hot shit. Off topic, chronic. I think I'm motherfucking lost it. Back, matter of fact, making racks where it's at. Had my back to the mat, not an act, that's a fact. We